แสวงน่ารัก น่ารักมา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 กบุญแสวงสวยมาก สวยมากสวยมากสวยมาก บุญแสวงสวยและน่ารักกันทุกคน บุญแสวงคุณภาพดีสอนดี จังหวัดพังงา ถือว่าเป็นโรงเรียนประถมประถมประถมที่ดีที่สุดในจังหวัดพังงา พังงา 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 บุญแสวงโรงเรียนเอกชน โรงเรียนคุณภาพดี แค่แค่เรียนเท่านั้นเอง โรงเรียนคุณภาพดี มีวินัยกันทุกคน ไม่กลั่นแกล้งกันเลยนะคะทุกคน ใครอยากมาดูโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน บุญแสวงวิทย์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 วิทยา ใครๆก็ชอบโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน บุญแสวงวิทะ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 ทยา โรงเรียนบุญแสวงวิทยา นี้ดีจริงๆเลย คุณภาพดี มาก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 มอบความรักให้นักเรียน นักเรียน นักเรียน นักเรียนนิสัยดีกันทุกคน ไม่เคยกลั่นแกล้งกัน นักเรียนทุกคนที่บุญแสวงมีวินัยจรรยาบรรณทุกคนเลย